สวัสดีครับ ผมนายจริวัฒน์ ฉิมเจริญพัฒน์นะครับ ปวส 1/6 เลขที่3นะครับ วันนี้จะมานำเสนอเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการจัดการอาชีพนะครับ วิวัฒนาการของฟินเทค ฟินเทคคือแนวคิดวัฒนกรรมใหม่ที่ช่วยยกระดับระบบดำเนินการของบริการทางการเงิน ย่อมาจากคำว่า FinTech Technology โดย FinTech จะช่วยองค์กรเจ้าของธุรกิจ ตลอดจนผู้ใช้บริการให้บริหารจัดการดำเนินการด้านการเงินโดยใช้ประโยชน์จากซอฟต์แวร์และอัลกอริทึมบนคอมพิวเตอร์และสมาร์ทโฟนนะครับ ธุรกรรมทางการเงินในแต่ละยุค ยุคที่ 1 การแลกเปลี่ยนสินค้าโภคภัณฑ์ ยุคที่ 2 การกำเนิดของเหรียญ ยุคที่ 3 การปรากฏตัวของเงินกระดาษ ยุคที่ 4 ยุคแห่งการธนาคารกลางและเงินเฟ้อ ยุคที่ 5 การปฏิวัติทางดิจิทัลและสกุลเงินดิจิทัลนะครับ ประโยชน์ของฟินเทคตามกลุ่มผู้ใช้งานนะครับ ผู้บริโภค สะดวกและรวดเร็วในการทำธุรกรรมการเงินนะครับ เช่น การโอนเงิน การชำระบิล และการกู้ยืมเงินออนไลน์ ส่วนธุรกิจเพิ่มประสิทธิภาพและลดค่าใช้จ่ายในการทำธุรกรรมการเงิน และปรับปรุงกระบวนการการเงินนะครับ รัฐบาลสนับสนุนในการพัฒนานโยบายการเงิน และการดิจิทัลเพื่อสร้างพื้นที่การเงินและการเติบโตทางเศรษฐกิจ ผู้ประกอบการสามารถใช้เทคโนโลยีเพื่อรับรองการชำระเงินแบบดิจิทัลและสร้างประสบการณ์ช้อปปิ้งที่สะดวกสบายให้แก่ลูกค้านะครับ กระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้จ่ายค่าสินค้าหรือบริการ e-money กระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-money เป็นรูปแบบหนึ่งของอิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้ในการชำระเงินหรือสินค้าบริการต่างๆ ผ่านทางอินเทอร์เน็ตหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เช่น โทรศัพท์มือถือ การ์ดเครดิต หรือบัตรเดบิต สามารถเติมเงินลงในบัญชีได้ผ่านหลายช่องทาง เช่น ผ่านบัตรเครดิต การโอนเงินผ่านธนาคาร หรือผ่านจุดบริการต่างๆ เช่น ร้านสะดวกซื้อ การใช้ e-money ช่วยให้กระบวนการชำระเงินเร็วขึ้น สะดวกมากยิ่งขึ้น และลดความเสี่ยงในการสูญเสียเงิน เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับการชำระเงินในชีวิตประจำวัน คริปโตเคอเรนซี คริปโตเคอเรนซี เป็นสกุลเงินดิจิทัลที่ใช้เทคโนโลยีในการเข้ารหัสเพื่อให้มั่นคงและปลอดภัย โดยส่วนใหญ่มีการใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนเป็นฐานข้อมูลเพื่อการทำธุรกรรมและการยืนยันข้อมูลคริปโต เคอเรนซีไม่มีรูปแบบกฎหมายหรือเชื่อมโยงกับสกุลเงินดังกล่าว เช่น สกุลเงินของประเทศ การทำธุรกรรมด้วยคริปโตเคอเรนซีมักเกิดขึ้นออนไลน์ โดยใช้เครือข่ายอินเทอร์เน็ต เช่น บิตคอยน์ อีเธอเรียม ริปเพิล เป็นต้น เธอมีคุณสมบัติเช่น ความปลอดภัย เร็ว และการซื้อขายแบบเปิดเผย นอกจากนี้คริปโตเคอเรนซียังมีการนำไปใช้ในการลงทุน การซื้อขาย การโอนเงิน และการใช้ในส่วนต่างๆ ของวงการทางการเงินและเศรษฐกิจโลกครับ ปัจจัยที่ทำให้ประเทศไทยก้าวเข้าสู่สังคมไร้เงินสดในปัจจุบัน 1. จำนวนผู้ใช้โทรศัพท์และสมาร์ทโฟนที่เพิ่มมากขึ้นครับ 2. ค่ายโทรคมนาคมครอบคลุมทุกพื้นที่ 3. การทำธุรกรรมทางด้านการเงินที่ดีและง่ายขึ้น 4. รัฐบาลผลักดันการใช้ National E-Payment นะครับ ปัจจัยที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงธุรกิจดั้งเดิมเป็นธุรกิจดิจิทัล ผู้คน เทคโนโลยี แล้วก็ธุรกิจ สื่อสังคมออนไลน์มีประโยชน์ต่อการทำธุรกิจดิจิทัลอย่างไรบ้าง ใช้โซเชียลมีเดียเป็นช่องทางการทำธุรกิจของตนเอง โซเชียลมีเดียกลายเป็นพื้นที่ทางการค้าและการตลาด หรือที่เรียกว่าตลาดออนไลน์ ซึ่งเจริญเติบโตอย่างมาก ลักษณะของทัศนคติและพฤติกรรมของชาวดิจิทัลนะครับ ชอบเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตและส่งข้อความผ่านโปรแกรมแชท Facebook เกมออนไลน์ และอื่นๆ 2. ชอบพิมพ์ข้อความมากกว่าคุยโทรศัพท์ 3. เปิดรับสารสนเทศได้อย่างว่องไว 4. ประมวลผลและมีปฏิสัมพันธ์กับเนื้อหาประเภท รูปภาพกราฟิกเสียงและวิดีโอก่อนที่จะรับรู้ตัวข้อความ 5. มองอินเทอร์เน็ตว่าเป็นสื่อที่ก่อให้เกิดปฏิสัมพันธ์ 6. ใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อเข้าสังคม เล่นเกมเพื่อความบันเทิง ดูวิดีโอเพื่อเสริมความคิดสร้างสรรค์และความสนุก 7. ชอบสื่อสารระยะไกล ชอบช่วงเวลาที่ยืดหยุ่น ทำงานไปด้วยพักผ่อนไปด้วย การระรานทางไซเบอร์ ไซเบอร์บูลลี่ คือการกลั่นแกล้ง การให้ร้าย การด่าว่า การข่มเหง หรือการรังแกผู้อื่นทางสื่อสังคมต่างๆ เช่น Facebook Twitter รูปแบบของไซเบอร์บูลลี่ที่พบบ่อยๆ ได้แก่ การข่มขู่คุกคามหรือทำร้ายเหยื่อ การเปิดโปงข้อมูลส่วนตัวของเหยื่อ โดยการเอาไปโพสต์หรือส่งต่อให้คนอื่นรับรู้ การคุกคามทางเพศ โดยใช้ถ้อยคำที่ส่อไปในทางเพศ ส่งภาพหรือวิดีโอมาให้แล้วชวนทำกิจกรรมทางเพศ การแอบอ้างตน โดยการแอบเข้าบัญชีออนไลน์ของเหยื่อ และนำบัญชีไปใช้ในทางไม่เหมาะสม การสร้างกลุ่มเพื่อโจมตี เช่น เพจแอนตี้ต่างๆ เพื่อจับผิดประจานพูดคุยตำหนิด่าทอ ขอบคุณครับ